กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้มาติดตามตัวเลขครับ แม่ยายจันครับได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันเลขฝันเบอร์มีโชคมีลาภ คุณยายเพิ่นก็นั่งถ่าอยู่นี่แหละครับแม่ยายจันก็ได้ยายจันก็ได้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ นั่งถ่าอยู่เงาม่วงบ้านเพิ่นนี่แหละครับห่มเย็นดีสบายเนาะครับคุณยายเนาะนั่งเคี่ยวหมาก กับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ดีค่
สวัสดีครับ
ะสวัสดี
ะ
คุณยาย
ค่ะ
คุณยายฝันดีบ่ครับงวดนี้
โอ้ยก็ว่าพันดีอ่ะ
โอ้ฝันว่าจังไดเนาะเว้าให้บ่าวแอมเลาะทุ่งกับ FC ฟังหน่อยครับ
ฝันว่าอันนอนฝันว่าจะไปอยู่ตรงไห้ตรงหน้า
ตรงไห้ตรงหน้า
เออบ้านก็คนน่ะก็หลายหลายหน้าขางเที่ยง
อืม โอ้
บ้านนี้แม่ป้าก็แบบนอนง่วงง่วงแบบ ร่มทับเพิ่นก็ออกลูกลูกก็ย่าง ลูกคนย่างแต่ว่าแม่ป้าคนตายเลย
โอ้แม่ป้าตายแล้ว
เออตายแล้ว
งัวล้มทับเพิ่น
เออ เพิ่นก็ตายอ่ะ
ล้มทับอีหลีนี่บ่
เอาเพิ่นมาเกี่ยวผัน
โอ้โอ้มาเกี่ยวฝัน
เออ
ครับครับครับ
วางก็ง่วงก็ร่มทับท้องเพิ่นลูกก็ย่างออกผู้หญิงงามงาม
โทษเด้อ FC ขอให้แย้งนะอัน แม่ป้าที่ตายไปแล้วเนาะฝันว่าเรามีทอง
เออ
กับงัวล้มทับ
แม่ง
โอ้อ่ะเอาต่อครับ
ว่าร่มทับบางพก็ออกลูกลูกก็ย่าง
ครับ
บาง ยายก็ย่างขึ้นไปหาหน้าลูก
ครับ
คนก็หลายหลายคนก็หลาย
ครับครับครับ
คนในหน้าลูกข้างเคียง
โอ้ เขามาเฮ็ดหยังล่ะครับ
อันก็ว่าเพิ่นแขกเขาเพิ่นสั่งอ่ะ
เฮ็ดบุญแจกข้าว
เออแขกเขาเกี่ยวนั่น
โอ้แขกครับลงแขก <laughs> อืมๆลง
เออลงแขกเขาเกี่ยวเพิ่นนั่น
ลงแขกเกี่ยวเขาว
เออ
อืม
บางนะกับ ไม่ป้าเพิ่นบอก มาเกี่ยวกับไม่ใจเนาะเพิ่นบอกมาเพิ่นบอกม่าน
ครับ
ง่วงอะแบบมาทับท้องแล้วแบบ เล็กน้อยผักออกผู้หญิงงามงามยางออกจากท้องเพิ่นแม่ยิ่ง
โอ้เป็นแม่ยิง
ออกจากท้องนะบ่คะ
ออกจากท้องยายนั่นล่ะยายก็ผู้คนตายเอาเรามาเกี่ยว
ออกมาแล้วก็ย่างได้เลย
ย่างเลยเลย
โอ้คือแปลกแท้เนาะบาดนี้เนาะ
ไปจักสิแปลว่าจังไดแปลว่า410มาสั่งได้งอนิดหน่อย
เด็กน้อยก็หนึ่งเนาะ
อืม
สี่มาแต่ไส
งัวก็สี่เด้
งัวสี่บ่คุณยาย
งัวก็สิชีตัวงอหีก็สิชีกี่งอว่าพูดถึง
ค่ะ
<laughs> นี่เป็นสี่บ่โอ้ขอโทษโทษขอโทษขอโทษเนาะขอโทษนะครับเนาะ
อืม เออ
ก็เป็น410ซั่นบ่
410
โอ้ครับครับครับ
คนตายก็ศูนย์
คนตายก็สูง
ตายเป็นศูนย์
ตายก็สูงแล้ว
อายุเราตายจักปีบาดนี้คนที่ตาย
โอ้ยจะปีเนาะบ้านพ่อใหญ่เขาบ่ฮู้พี่นางเพิ่น
บ่โอ้อ่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อืม เอาพ่อใหญ่มาจนถามเบา
เออแต่ฮู้แต่อายุเพิ่นโอ้ฮู้แต่แปลเป็นเลข
ฮู้ เออฮู้แต่ว่าเพิ่นมาแล้วก็ไม่ไงก็ไปไว้
อืม
ผันขึ้นว่า
ครับครับครับ410
410ก็ว่าจัง
ครับ
ก็แค่นี้ล่ะ
ก็แค่นี้
แค่นี้
ก็เสด็จตื่นหูเมื่อขึ้นมา
เออก็เจอตึงหูมาขึ้นมา
อืมครับครับครับ ฝันเป็นจังไดอีกต่ออยู่บ่บาดนี้
บ่ฝันก่อนแล้วหูเมื่อก็ถ้าเกิดกูก็คือว่าภูเขา
โอ้ครับแนวผู้เฒ่า
เออ
ฝันประมาณตอนจักทุ่ม
เอาก็ เนี่ยก็เฮารับสองถุ่มเนาะภูเขาเนาะก็ผันต่อไว้กับหูเมื่อกับลูกก็แล้วตีหนึ่งตีสองนี่ละ
โอ้ ครับ โอ้ประมาณตีหนึ่งตีสอง
อืม
อืม
ฝันช่วงตีหนึ่งตีสอง
ผันช่วงแต่หัวค่ำแม่ ยายนอนตั้งแต่2 ทุ่ม
ครับ
อ๋อ
ฝันแต่หัวค่ำเลย
เสด็จตื่นตีหนึ่งตีสอง
แม่น จะเจอกับลูกขึ้นกับบ่รับแล้วนะภูเขา
ครับครับ บาดนี้ยายอายุจักปีคุณยายจันทร์อายุจักปีครับ
66โอ้อันหกเออไม่ละ66
66ปี โอ
แม่น้
คุณยายจันทร์อายุ66ปีเนาะครับเนาะท่านผู้ชมมาถ้า FC ถามอายุของยาย ก็เลย บอก อัน งัวล้มทับท้อง
แม่น
งัวแปลเป็นสี่
แม่น
ท้องละบาดนี้
ท้องก็สิ ศูนย์ไปสั่นตัวเนาะ แล้วคนตาย
ท้อง ตายเนาะ
อืม
แต่เด็กน้อยบ่ตาย
นิดหน่อยว่าตายนิดหน่อยยางโยงโยงงามเลยอีนั่น
อัน
อีลูกคนนั่น ผู้หญิง
คุณยาย ครับครับเด็กน้อยนี่หนึ่ง
แมน
งัวนี่สี่
แมน
อัน คนตายนี่เป็นศูนย์
แมน
แปลเป็น140
แมน
อันเลขสองตัวมีบ่บาทนี่คุณยาย
โอ้ยฉันก็สิแปลว่าจังไหนแล้วบาง
เลขสองตัว
ก็ตัดหน้าตัดหลัง ดินก็ได้ค่ะ
ก็สิตัดเอาตีหลานตัดบางตี
อืม ครับศูนย์ก็สิมีมาอีกอยู่บ่เนาะ ว่าหันกับ03นี่มัน
ก็บ่แน่เด้ค่ะ
40บ่ เออมันก็บ่แน่มันก็
เนาะ
บ่แน่เด้ค่ะท่านผู้
บ่แน่
อืม
ชม
คืองวดบางหันนั่นล่ะบ่าวแอมก็ว่าโอ้ยบ่มักเด้เลข03ตัดมาออก03ซ้ำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็อาจจะเป็น40ของคุณยายจันทร์ก็เป็นไปได้
อืม
กันถ้าไผมักสองตัวก็ตัดหน้าตัดหลังกันเล่น
อืม
เด้อครับท่านผู้ชม กระลุ่งแขกหึ
ตัด 1441ไปทางนี้เนาะ
อืมครับ
ค่ะ
อืม
ครับครับ ตัด 1441ครับ
1441 4004
อืม
อืม
แมน
แต่ก็เสียดายเด้เนาะบ่ฮู้จักอายุอันผีผู้ตายน่ะเนาะ
บ่หัวอยู่เดี๋ยว พอใหญ่มาพอจึงดอกพี่นางคน
โอ้ครับครับครับเดี๋ยวผมก็สิถามคุณตาเบิ่งอีกว่า อายุเท่าไหร่ก็หา FC เพิ่นถามมานะคุณยาย
อืม
ครับ
เดี๋ยวจะน้อยแล้วก็มาดอก
ครับครับครับ
ก็ถามความฝันเราอีก
ฝันอันนั้น เมื่อคืนนี่บ่คะฝัน
ฝันขึ้นว่าน
โอ
ขึ้น
แต่เมื่อคื
้
ว่าน
นน่ะไม่ใหญ่บ่ฝัน
ฝันคืนเมื่อวาน
อืม
เออฝันขึ้นเมื่อวานตัวจำได้
ครับ
อืม
เมื่อคืนน่ะยายบ่ฝัน
โอ
โอ้้
ถ้าอายุจำความฝันได้เนาะครับเนาะ
เออ เมื่อวานก็แก้กับอีหลาอยู่ตัวอิง
<laughs> โอ้ครับ
แก้เพิ่นฟังอยู่
โอ้แก่ความฝันนี่นะ
เออแก้ความฝันกับลูก
ครับครับครับ
อืม
บ่เคยฝันจักเทื่อบ่ครับแนวนี้
บ่เคยฝันจักเถื่อ
อืม
เพิ่นตายได้หลายปีแล้วบ่คะ
โอ้บ่แม่นเพิ่น5-6 ปีแล้วบ่เพิ่นตาย
อืม
อืม
ตายได้5-6 ปีแล้วเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
แต่ว่าเพิ่งมาฝันเกี่ยวบ่คะ
แม่น เพิ่งเอาเพิ่นมาเกี่ยวกับเอิ้นเพิ่นป้า
ครับ
อืม
เพราะว่าเมียของลูก
ครับโอ้
เพิ่นเป็นอ้ายพ่อใหญ่ในเฮือนโตนี่ในเฮือนเฮา
โอ้ โอ้ครับครับ ก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งเด้อครับ140กับคุณยายจันเด้อครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณยายจันได้หลายครับ
อืม
ที่ให้แนวทางดีๆ
ค่ะเป็นดวงค่ะมันถูกเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เรื่องโชคไปเบิ่ง
เสี่ยงโชคไปเบิ่งงวดวันที่1เมษายน
แม่น
พ.ศ. 2565นี่เด้อครับท่านผู้ชม
อืม แล้วมันก็บ่ทันหอวันที่หนึ่งเนาะค่ะมันฝันต่อไปอีกก็บ่
โอ้บรรทาฝันต่อไปอีกเนาะครับเนาะ
อืมอืม
ครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกับสิมาถามคุณยายจันอีกคือเก่าล่ะครับ
อืม
ว่าสิฝันต่อหรือบ่ต่อแต่ตัวนี้ก็บ่เคยฝันจักเทื่อ
อืม อืม
มาทา FC มักเลขของคุณยายจันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมาทาฝันตรงกันหรือว่าได้เลขมาตรงกันกับคุณยาย
อืม
ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงความฝันลองเบิ่งนำกันครับ
อืม
บ่าวแอมเราตรงนี่ก็หาให้ FC เพื่อเป็นแนวทาง เนาะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางถ้ามักเลขนำกัน ก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งแต่บ่าวแอมนี่ก็สิลองซื้อเบิ่งอยู่ครับ สลากกินแบ่งรัฐบาล บ่าวแอมมาหา ไปฝาก FC ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืม
หามีหวงมีโศกเนาะหาเบิ่ง
ครับหามีดวงมีโชค ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราตรงนำเด้อครับ ก็ขอขอบคุญขอบคุณคุณยายจันได้หลายเด้อครับที่ให้แนวทาง บ่าวแอมเราตรงกับ FC ครับ กราบขอบพระคุณคุณยายครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิจดใส่กระดาษแม่ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเนาะครับเนาะ
ค่ะ อืม
ก็อย่าว่าบ่าวแอมนี่โอ้คือสอคุณยายคักแท้เนาะสิว่าก็อยากให้ตัวเลขมันละเอียดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
อยากให้มันละเอียดอยากให้สอบถามคักๆในเด้อครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็สิจดไว้แคปหน้าจอครับผม ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพ บ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขของยายจันเด้อครับท่านผู้ชม ยายจันแปลให้เองเลยครับ แปลให้เองฝันเห็นป้าที่ตายไปแล้วออกลูก แปลเป็นตัวเลขให้140 140ตัดเลนกับ41เพิ่นว่าตัดเลนน่ะ41 14ก็ได้เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ คันถาบ่มักหลายตัวก็140 41เลยครับ กับ40ครับท่านผู้ชม งวดวันที่1เมษายนพศ2565ครับท่านผู้ชม ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงกับยายจันลองเบิงเพิ่นว่าเพิ่นมักแห้งเลขชุดนี้ ตื่นขึ้นมาขนคิงลุกหยาบๆเพิ่นว่า ย่านหลาย ป้ามาบอกเพิ่นจังๆครับ ฝันเห็นเด็กน้อยย่างได้เกิดมาบ่เคยฝันเห็นแนวนี้จักเทื่อว่าซั่นสิไปจับลอตเตอรี่ชุดใหญ่ไว้เลยเพิ่นว่าบ่ให้พลาดเพิ่นว่า140ชุดนี้เนาะครับเนาะ ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับคุณยายลองเบิ่งบัดหามีโชคมีลาภนำกันครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราตรงกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับเจอกันคลิปหน้าครับเจอกันคลิปหน้าขอให้มีโชคมีลาภกับคุณยายครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ140 140 41 41 40 40